ส
โอ้โห
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม รายการ Kosin Pim ก็จะมาเล่นเกม Attack on Titan กันนะครับ
โอ้โหอยู่กับคุณโคสิพิมพ์นะ โอเค
ครับ ก็จะเล่นเกม Attack on Titan เนี่ยนะครับ ใช้ตัวเอเลนเป็นภาคแรกเลยนะครับ
เขาก็เล่นเอาอะไรเหมือนกันนะ แต่ แต่ว่า เออเขาเรียกว่าอะไร hamachi ครับจอยไม่ได้อะ
ใช่ครับ
ทางที่จอยกันถูกต้องแล้วนะ
จอยไม่ได้ครับผมจะจอยกับคุณอาจจะโมคุงแต่จอยไม่ได้ครับ หน้าสอเดียเสียดายครับ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่แล้วผวนมั่วแล้ว ผวนมั่วแล้ว
อยู่กับด่านแอนนี่นะ โอ้โห ยากจังเลย เอ้ยล่าจังเลยอะโอ้โห โอ้โห ผมมีวิธีอะ
เสียงอะไรอ่ะ
ทำให้แอนนี่มันล้มอะ
ฉันไม่กลัวแอนนี่หรอก
ตอนนี้
อ้าวไอคิวเป็นไททันได้แค่ยี่สิบวิแล้วจะสู้แอนนี่ได้ไง
ในห้องการีน่าเราก็มีคุณ เออไม่ต้องบอกแล้วก็ในห้องการีน่าเรามีคนอะไรอยู่นะ
ใกล้จะกลายเป็นไททันได้แล้ว วิ่งไปหาไททันดีกว่า ไปฆ่ามัน
ตอนนี้ผม
ให้ล่างหลุด เอ้ยใน
ตอนนี้ผมเล่นด่าน
ยาวจุลละ
อะไรด่านแอนนี่ที่มันมีแอนนี่ตัวเดียวอะ
เอาเล่นไททันห้าสิบเมตรดิ โอ้โห
เล่นแล้ว
อยู่ชั้นหนังสือ
ตอนหลังคอมาแล้ว
พอจะมีตังค์สักสองร้อย
อะ อยู่มันอะไรออกมาก็ไม่รู้อะ
โอ
ทีเดียว้ตายเลยอะ เราจะฟันอะทีเดียวตายเลยอะ
เจโรนิก้า
ก็เล่นยากจริงๆนะเรา จะเล่นจนกว่าเวลาแถบข้าง
เดี๋ยว
บนจะหมดนะฮะ ก็คือสองร้อยกว่าวินาทีเองนะ
เดี๋ยวดิ ตายไปได้แล้วเอื้อตายเลยตายได้ไงอ่ะ
ปึ๊บนี่อันนี้ล้มแล้วครับโอ้โห สุดยอดเลยฮะ แล้วก็หลังคอเรียบร้อยครับแอนนี่
และนี่แล้วเหรอ
เมื่อกี้แอนนี่ไม่ตายฮะ กี้ แอนนี่ไม่ตายฮะ
ฟังเสียงดูเหมือนว่าฟินมากครับ
ฟันหลังคอมันมีสองทีฮะ ไม่ตายฮะเอ้ยเดียวฮะ แต่มันไม่ตายฮะ
เมื่อกี้ตายตายได้ไงผมตันนิดเลย เป็นไททันแล้วทำไมผมตายได้
ดูช่องอะไรเนี่ยโอ้ยแอฟ ฮะ
ไม่ล้มไปอีกทีล้มไปอีกที
ช่องอะไรเนี่ย ช่องฮะ
โอ้โห
ช่อง
คุณเอสใช่ไหมฮะเมื่อกี้เสียงใครครับ
ทีเดียวผม ผมเหลือตัวเย็นเลยฮะ
วิ่งเล่นดีกว่า จะได้แปลงเป็นไททันได้สักทียินดีกลัวเลยบุกใจแค่มัน
ซื้อบัตรให้มัน
นี่ก็อยู่บนต้นไม้
นี่สกินมีเหตุ Right round can you right round ไม่ใช่
แอนนี่ มาไม่เจอ
ไม่
อะ
ผมมีสูตรทำให้แอนนี่ล้มฮะ
ก็เริ่มเปลี่ยนดูหนังใหม่เรื่องหนังเรื่องอะไร
เล่นดีกว่า
โอ้ฟันหัวแอนนี่แล้วตอนนี้โอ้โหแอนนี่สปินเลยลาวอะ
ตรงนี้ดีกว่าฮะ
ปูย่า
โอ้โห
สวยโหทีเดียวถึงเลยอะ
เสือ
ไททัน
โอ้โหวิวสวยมากโอ้สวยมากตก
ไททันสายคาราเต้ครับผม
ตกตึกแล้วเราอยู่ตรงไหน ลอยได้ครับลอยได้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แม่งแหลกแม่งแหลกเอาใหม่อีกที
ไททันสายคาราเต้ฮะ ซึ่ง
โอ้โหเอเลนลอยได้
ผมเลือกตัวเอเลนมาเนี่ยมันไร้ประโยชน์มากครับผมเพราะว่า
ยี่ที่
ถึงจะแปลงร่างเป็นไททันได้เนี่ยแต่ว่า เออ
เป็นในแค่ยี่สิบวิ
แอนนี่พอต่อยไททันเอเลนทีเดียวมันก็
ทำไมในหนังอะเอเลนแม่ง
จบได้เหมือนกันนะฮะ เออมันก็แบบ
แบบฆ่าแอนนี่ได้แป๊บเดียวเอง โฮ้ยไอ้ไททันหน้ามันไส้
โอ้เมื่อกี้อ่ะถ้าเกิด มันได้มันน่าจะตายนะ
โอ้ยต้อง
จ้
มันไม่ตายอ่ะ
เล่นเลย
าแปลงร่าง
โอ้ย
ไอ้คนหล่ออ่ะ
นี่ ฟันอยู่ตอนนี้แอนนี่ล้มไปแล้วครับผม
อุลตร้า อุลตร้าแมน
โอเคโอเค
ดูไม่ได้
โอ้โหเท่มาก
เออ
เป็นฟุตบอลเรื่อง
อุ้ย
เนี่ยจีทีเอต้องสาม
ดาบหักฮะ เป็นพยาพิชัยเป็นเอ
เลยอย่าเพิ่ง
แค่หนึ่งมือ
เลนดาบหักกันเลยทีเดียว
ดูตกงาน
โอ้ใส่ยังไง
เฮ้ย
เอาเจ็ดแป๊บ
เอเลนโอ้โห เอเลนดูแอนนี่กัดฮะเออสุดยอดเลยฮะ
ช่องเจ็ดได้อ่ะ
โอ้ไม่กลายเป็นแบบแล้ว
โอเคครับเป็น
วิ่งสิครับ โอ้ไม่ตายเลย โอ้ my god โอ้ my god หนีครับหนี โอ้โหสุดยอด เวลาเป็น เวลาตอนตายแล้วนี่ รู้สึกว่ากากมาก
โอเคครับ
แต่ตอนเป็นร่างแปลงนี่โหดโหดโหด ทำไมเอเลนนี่มันกากเกรียนอะไรอย่างนี้
ยาก ยาก
อย่าได้กลัวเลยบุใส่เข้มา ถูกยิงไปที่ล่าง
เราก็จะ นะฮะเหลือ เก้าสิบ
เฮ้ย เอ้ยนี่ part แรกใช่ไหมฮะเนี่ย นี่คือ part แรกของผมเลยนะฮะที่เล่นเกม Attack on Titan แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมใช้ไมค์ของตัวเองครับ
อันนี้ไม่ใช่ part แรกอันนี้คือคลิปแรกของผมเลยนะผม
ได้ไมค์มาสดๆร้อนๆนะครับ แล้วใช้ใช้เลยฮะ
อุ้ย
ใช้อัดคลิปนี้เลยทีเดียว เราก็ ขึ้นมาชมวิวกัน เฮ้ยเดี๋ยวมันจับเราได้เดี๋ยวมันจับเราได
นะครับ สเปป้ายานได้ครับ
ไปดิฟ้า
เพราะผม
มันจับเราได้เฟ้ย
ฟันคอแอนนี่ได้แล้วนะฮะ
เอาฮะเราเราก็ต้องวิ่งเล่นในแถวนี้ก่อน อาตเนตเนตลีวะ
ผมฟันคอแอนนี่ได้แล้วนะฮะ
โอ้
แต่มันเฟลอะ
ไม่เจอ แม่ที่ที่ ใช่ที่
มันฟันได้แล้วอะ damage มันบอกว่า ดา damage อ่าหมดเวลาแล้วฮะ
เดี๋ยวผมไปสู้บ้างดีกว่า
damage มันขึ้นแล้วตอนนั้นแหละ
ไอไททันแอนนี่ตีแตก
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะใช้
คิวหนึ่งครับ death สิบเจ็ดฮะโอ้โห โอเคครับก็ขอขอบคุณที่รับชมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะ โอเค
ล่างลายคลิปเลยนะฮะ เพื่อนผมจบไปแล้วครับแต่ผมยังไม่จบครับ
ก็สำหรับวันนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะ
ยังไม่จบคลิปครับ
เออลงช่องของคุณ Kosin Pim ไว้ใต้ล่าง description เลยนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
เล่นเกมอะไรกันเหรอ
โหเขาไปแล้วครับผมยังไม่ไปครับ ผมขอเล่นก่อนแป๊บหนึ่งครับ
เล่นอะไรกันเหรอ
ใช่
ตอบหน่อยดิ
โย
เล่นเกมอะไรกันเหรอ
กระโดดลงไป เมื่อกี้เสียงใครวะเอสใช่ไหมครับ
เล่นเกมอะไรเหรอ เล่นเกมอะไรอ่ะ
นี่ครับได้เวลาแปลงร่างแล้ว
เล่น Attack on Titan นะแต่เมื่อกี้อัดคลิปอะ
เอาเล่นกันได้เหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าเล่นกันไม่ได้
นะฮะแล้วก็
ของทุกคนเล่นด้วยกันได้ ตื่นเต้น ตื่นอุ้ยตื่นเต้น อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ยฆ่าตัวเดียวก่อนก็แล้วกัน กระโดดลงไปแล้วก็ใส่ ไม่กลัวมันหรอก ใครแน่จริงก็จับที่ครับ จับฉันเซ่จับฉันเลยไม่ได้
นี่เราเล่นภาคที่ยังไม่ออกมันเป็น Minecraft จริงๆเว้ย
โอ้ โอ้โห
มี ไอ ดี แท้มันดีมากเลยนะบอกตรง
ดู ไอเตียนคือใครเตะกันเตะไม่ได้เว้ย
เสียงโอ๊ตอยู่ไหนอะ
ประตูใหม่หาประตูใหม่กัน
ว่าเราจะกากแล้ว นี่ต่อย
เมื่อกี้เหมือนได้ยิน
นี่
ต่อย
เสียงโอ๊ตเลยอะ
ต่อยต่อยดิวะต่อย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 
นี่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 
ต่อย ต่อยดิ จะหมดแล้วเนี่ย
นี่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 
ต่อยต่อยต่อย
ของครับที่
หรือเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงโอ๊ตเลยอะ
ไม่ได้
นะ อันนี้เอฟเพิ่งกินเมื่อกี้เอง
นี่ก่อน
เดี๋ยวจะแดงก็มาอีกเลยต้องวาง ครับของครับ เอา
เนื่องจากเราจอยไม่ได้อยากจอยฝุดๆเลย เราก็ต้องรออยู่ตรงนี้นะครับ
โอ้นี่ไงประตูใหม่ เจอแล้ว
เจออะไรอ่ะ
ตัวใหม่ ประตูใหม่ในเกม Minecraft
วันนี้ได้ประตู
เพราะเรามี เพราะเรามี ไอ ดีแท้ไงแล้วก็เลยลองดูมา
ดอดอ กระดอ เอ้ยดอ
ประตูนี้ประตูเก่าไม่เท่
โอ้ เกือบติดเลทแล้ว
เนี่ยเท่ นี่ก็ไม่เท่ เนี่ยไม่เท่ อันนี้หรูสุดละนี่เนี่ย ฮะ
เอเลนมีพลังพิเศษสามารถลอยบนอากาศได้
เดี๋ยวดูคลิปที่อ่านมาได้ก่อน
จุดเหรอ
อันนี้
ไงไว
อืม
เอเลนมีพลังพิเศษ
นี่
สามารถลอยบนอากาศได้โดยไม่ต้องใช้
กระต่ายน่ารัก
นี่
เอ้ยกระต่าย
โอ้โห
เราจะอัดคลิปนะ โยโลแอนสวัสดีครับพบกับรายการเอ็ดคุงซ่าซ่า วันนี้จะไม่เล่นไมค์ครับ เอ่อ อัปเดตเวอร์ชันกันนะ โอเค ไม่รู้ว่าอัปเดตเวอร์ชันมานานหรือยังนะ
ใส่จะมีคนอึดอัดนะ เพราะว่าไม่น่าเอาทอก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 เลย อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะ
นี่นะนี่คือกระต่ายอันแสนน่ารักนะ กระต่ายอยู่นิ่งๆสิ
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อย
มันอยู่นิ่งๆละถ่ายรูปแชะโอเค
เฮ้ยเอสมาเล่นอันนี้กับเขาป่ะอะ อะ เฮ้ยเอสมาเล่นแบบเมกาคิวกันป่ะ
เออเดี๋ยวเล่น
เมกาอะไรนะ
แมปอะโอเค
เออ
นี่นะนี่คือไข่กระต่ายนะฮะ เสกระบิดนะฮะ อู้นี่ตัวเมียอุ้ยนี่ตัวนี่ตัว
เล่นอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ค้างนะ
โหเมื่อกี้
โอเคก่อนอื่นเราจะเอาประตูมาดูให้ก่อนเลยนะ
ว่าเมฆนิดๆนะฮะ
ผมอาจ
มา
เฮ้ยมองไม่เห็นเลยว่าเราแปลงร่างได้ยัง
ผมอาจไม่เรียนรู้หน่อยหน่อยนะ เพิ่งเข้ามามา
เรา
ใกล้แปลงร่างได้
ตะกี้เองนะ
เฮ้ยไม่ใช่
แล้ว
เอสเรามาเล่นแบบเมกาคิวกันมา
โอเค เออ เดี๋ยวเล่นเปิดเป็นเหรอ
โอ้แปลงร่างได้แล้ว
hamachi อ่ะ
เจ้า
เราก็จอยห้อง
นี่นะ
โบยเจ้าโบยเจ้าโบย
กันแล้วไม่ใช่เหรอ
อยู่นู่น
เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ channel ของคุณอะไรวะ
ปล่อยปล่อยมา
เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ channel ของคุณ ไอคิวไว้ใต้
เฮ้ยอยู่นี่
description นะ ใครชื่อ ไอ คิว พูดสิ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งหมดเวลาเด็ดขาด
สวัสดีครับ
เออ นี่นะ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้ดิสคลิป
ตันเลย
ดิฟไอคลิปนะ โอ้
เฮ้ยอย่าเพิ่งหมดเวลา
พูดไม่ค่อยชัดนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ต้องใส่หรอไม่มีไม่มีเปิดอะไรเลย
วิ่งก่อนจะหมดเวลาแล้ว
ใส่ไปก่อนนะ เผื่อมีคนดู
โอเคหมดเวลาแล้ว
<laughs> อีอี
งั้นเราก็ต้องวิ่ง
อันนี้นะ นี่คือประตูต่างๆเลยนะ
ได้ขอจบการถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับอย่าลืมกดแชร์ไลค์
วิธีครับเหรอ
subscribe กันเยอะนะครับผม.